วันนี้อยากจะชวนมาทำของหวานนะคะ นี่คือบัวลอยฟักทองนะคะ ทำง่ายๆ เลยค่ะ แต่เสียเวลานิดนึงนะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฟักทองเอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปต้มก็ได้นะคะ ให้มันเปื่อยแล้วเราจะเอามาบี้ๆ แบบนี้ค่ะ บี้ให้เขาละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ไปเลย หลังจากนั้นเรามาใส่แป้ง เราจะใส่เป็นแป้งมันนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ เราจะใส่แล้วก็เลี้ยงเข้าไปแบบนี้จนให้แป้งเขาเป็นก้อนๆ นะคะ เราจะใส่แป้งมันไปเพิ่มเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานวดกันเลยค่ะ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ ทำแบบนี้จนแป้งเป็นก้อนๆ ไปเลยจ้า นวดไปเรื่อยๆ นะคะ เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ เริ่มเป็นก้อนแล้ว หลังจากนั้นเรามาปั้นๆ ดูว่าเขาได้ที่หรือยังนะคะ หากเขาได้ที่แล้วเราจะมาทำการปั้นนะคะ ปั้นด้วยการทำวงกลมนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ชอบวงรีก็ปั้นวงรีได้ ทำเป็นรูปก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้แม่ค้าจะปั้นเป็นวงกลมๆ เล็กๆ นะคะ ปั่นไปเลยจ้า เห็นบางคนทำเป็นรูปฟักทองเลยก็ดูสวยเหมือนกันนะคะทุกคน แต่วันนี้เราจะมาปั้นเป็นกลมๆ แบบนี้กันค่ะ ปั้นให้ได้เยอะๆ ไปเลยค่ะทุกคน เสียเวลานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็จะได้บัวลอยของเราปั้นขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย ว้าว หลังจากนั้นเราต้มน้ำสุกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนั่นเอง เราจะมาทำการลวกบัวลอยฟักทองของเราก่อนนะคะ เราจะทำการลวกแป้งที่เราปั่นเป็นก้อนๆ นะคะ ลวกด้วยน้ำร้อนๆ นะคะ หลังจากนั้นเทลงไปเลยค่ะ บัวลอยเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน ดูสิ แม่ค้าก็ขยันมาก ทำทั้งบัวลอยด้วย ขายไปด้วย ทำบัวลอยไปด้วย โฟกัสที่กระทะข้างหลังนะคะ ผัดเส้นหมี่ค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ นี่เราก็รอให้บัวลอยเราลอยขึ้นทั้งหมดเลยนะคะทุกคน หลังจากแม่ค้าผัดเส้นหมี่เสร็จนะคะ แม่ค้าก็จะมาดูบัวลอยของแม่ค้านะคะ คาดว่าน่าจะเอาขึ้นได้แล้วค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆ กันค่ะ ว้าว บัวลอยของเราก็พร้อมตักแล้วค่ะ นี่จะเป็นแป้งนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำน้ำต่อค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็เทน้ำกะทิลงไปเลยจ้า วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเลยจ้า มันข้นไปนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยค่ะ วันนี้เราทำชามเล็กนะคะ ทำทานคนเดียวค่ะ พ่อค้าเขาไม่อยากทานด้วย แม่ค้าก็ทำทานคนเดียวพอ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้า เราจะตั้งไฟแค่อยู่ที่อ่อนๆ ถึงจะไปแรงนะคะ แต่ว่าไม่แรงมากนะคะ อยู่ที่กลางๆ ค่ะ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยจ้า ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการคนกะทินะคะ เพื่อให้เขาเดือดนั่นเองค่ะ พอเราคนแล้วก็รอทีเด็ดเลยนะคะ การทำอาหารหรือว่าทำของหวานก็แล้วแต่เราต้องชิมค่ะ เหมือนว่ามันจะเค็มน้อยนะคะ แม่ค้าจะเติมเกลือไปอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้หวานกับเค็มนั้นพอดีพอดีกันค่ะ พอดีกันแล้ว เราก็เอาใบเตยนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้แป้งที่เราลวกนะคะ ลงไปในน้ำกะทิของเราเลยจ้า เริ่มใสแล้วนะคะ เริ่มใสแล้ว บัวลอยเราเริ่มใสแล้ว ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ บัวลอยฟักทองของเรา แม่ค้าทำเองทานเองค่ะ น่าทานสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน
มาทานกันค่ะ มาทานกันค่ะ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ